Jagapote คาเมน ตอนอะไรเอ่ยกับวาราชิเบะโชจา นี่คือเรื่องราวของมันฝรั่งที่ชื่อว่า Jagapote ซึ่งเกิดมาจากฟาร์มของคุณลุงกับผักน่ารักน่ารักอีกหลายชนิด เริ่มเลยนะคะ
วันนี้เรามาเล่นอะไรเอ่ยกันดีกว่า
ได้ได้มาเล่นกันมาเล่นกันโปเต้ฉันจะเป็นคนทายก่อนนะ
คำถามยากๆไม่เอาแล้วนะ
คำถามง่ายๆเองโปเต้ มีอะไรให้คนอื่นไปแล้วคนนั้นเอาอะไรให้เรานะ ฉันคิดว่าโทโมโรโคชิคุงต้องตอบได้โปเต้ ลองคิดดูให้ดีๆนะ
畑の夫婦に見送られ、野菜たちがかけてゆく。
ฉันชอบมากที่สุดก็คือการเต้นโปเต้ โทโมโรโคชิคุงตอบได้หรือยังโปเต้ เวลาเรามีอะไรให้คนอื่นทุกครั้งเราจะได้อะไรกลับคืนมาโปเต้
ลูกอม ลูกอมใช่ไหม
ให้ไปแล้วก็โดนกินโปเต้
อืมยากจังเลยอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ
ขอโทษยากเกินไปใช่ไหมโปเต้ คำตอบก็คือขอบคุณโปเต้อย่าลืมขอบคุณนะครับโปเต้
ครับ ฉันได้ความรู้แล้ว
เดี๋ยวมาเล่นกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
วันนี้ก็อยากเล่นสนุกสนุกกับเพื่อนๆ เฮ้ย ฟางข้าว
มีเรื่องเล่าที่มาจากนิยายเก่าแก่ของญี่ปุ่นเกี่ยวกับเรื่องวาราชิเบะโชจะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วผู้ชายคนหนึ่งที่จนมากๆตอนแรกเจอฟางข้าว จากนั้นเขาก็เดินไปและก็แลกของไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายเขาก็รวย
สวัสดีตอนเช้า โทโมโรโคชิคุง โทโมโรโคชิคุงถือฟางข้าวมาทำอะไรเหรอ เนี่ยน่ะเหรอ สวยไหมล่ะฮะ ถ้าเป็นไปได้ แลกกันกับดอกไม้ของฉันได้ไหม จะให้แลกกันกับดอกไม้ที่สวยๆอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว ฉันน่ะอยากจะกวาดบ้าน โดยใช้ฟางข้าวอยู่พอดีเลยอ่ะ อ๋อเหรอ เอองั้นก็ได้ได้ แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะ bye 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 อ่ะเซโลลี่จัง
สวัสดีตอนเช้าถือดอกไม้สวยๆจะเอาไปทำอะไรเหรอ
ฮะเมื่อกี้แลกกันกับนัตสึคุงน่ะ
อ๋อเหรอ ถ้าเป็นไปได้ช่วยแลกกันกับไข่ของฉันได้ไหม
ให้แลกกับไข่ที่น่ากินของเธอน่ะเหรอ
พอดีฉันกำลังอยากได้ดอกไม้อยู่เพื่อที่จะเอาไปให้คุณแม่น่ะ
ได้เลย
ว้าวดอกไม้นี้หอมจังเลยขอบคุณมากเลยนะแล้วเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย
bye bye ฮะได้ของดีๆมาแล้ว เย้ <laughs> ก้า ก้า โอ้ยทำไมของที่โทโมโรชิคุงแลกได้นะมันเป็นของดีขึ้นเรื่อยๆเลยอะก้า ถ้าเอาไข่ของโทโมโรชิคุงไปแลกกับของของคนอื่นเดี๋ยวจะรวยแน่ๆเลย <laughs> ใช่แล้วใช่แล้วว้าว้ายคาราสึมาอีกแล้วอะ อุ้ยเอาไข่มา เอ้ยนี่อย่าเอาไปนะเจ็บนะนี่ยานะยา เย่เย่ได้แล้วได้แล้วทีนี้ฉันจะได้เป็นคนรวยแล้ว
ทำอะไรกันอยู่โปเต้
อย่ามายุ่งอ่ะ ก็คาราเสือเอาไข่ของฉันไปอ่ะ
คืนไข่ให้โทโมโรโคชิคุงเดี๋ยวนี้เลยโปเต้
ไม่เอาจากาโปเต้คุงได้ไข่กลับมาไหม
ไม่เป็นไรนะโปเต้ฉันไม่ยอมแพ้คาราสึที่ชอบแกล้งหรอกโปเต้
ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ นี่นะนี่นะนี่นะ
เอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ๊ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยเฮ้ยไม่ยอมแพ้หรอกนะโปเต้
ไม่โอ๊ยทำไมไม่ยอมหลุดแล้วเนี่ยโอ้โอ้เฮ้ยเอ้ยเย้โอ้ย ไข่ของฉันไม่ใช่เป็นไข่จริงๆนะมันเป็นไข่ลูกอมที่รูปร่างเป็นไข่ตั้งหากแล้ว
เดี๋ยวจะใส่ให้คาราสึดาโยบีมที่มีพลังพันเท่า ดาโย ดอนฟิว
โอ้ย
yes โปเต้
ลูกอมเป็นไข่ช่วยพวกเราเอาไว้ดีจังเลย
และแล้วสวนครัวของลุงชาวนาก็กลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้ง